ค่ะนัตตี้ค่ะ พบกันเช่นเคยกับคลิปวิธีการจำคำศัพท์และสำนวนภาษาญี่ปุ่นสไตล์ไทยๆนะคะ แบบไทยๆจำง่ายๆสไตล์นัตตี้ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็มีคลิปไปหลากหลายเลยนะคะ มีหลายหลายคำศัพท์เลยที่อาจจะช่วยให้หลายคนค่ะจำคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นได้ง่ายขึ้น แล้วก็จำได้สนุกด้วยเนาะก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่หลายๆคนชอบนะคะ ก็เลยอยากจะทำออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆให้ทุกคนได้ฟังกัน วันนี้ก็มีคำศัพท์เกี่ยวกับการนอนมาฝากกันค่ะ เพราะว่านัตตี้โดยส่วนตัวชอบนอนมากๆนะคะ เป็นคนนอนเยอะ นอนวันละประมาณ 12 ชั่วโมงอย่างต่ำเลยอะคือถ้าไม่มีอะไรทำก็คือนอนทั้งวัน ไม่ดีเลยเนาะ แต่ว่า จะมีคำศัพท์เกี่ยวกับการนอนมาในวันนี้ก็คือคำว่าง่วงนอนค่ะน่าเอ๊ะภาษาญี่ปุ่นคำว่าง่วงนอนพูดยังไงนะ คำว่าง่วงนอนในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ ก็ให้เรานึกถึงเวลาที่เราง่วงนอนเนี่ย เราอ่ะจะหน้ามุ่ย นี่อาจจะแบบฮะง่วงนอนแบบหน้ามุ่ยอ๋อง่วงนอนอะไรอย่างนี้ ก็คือการที่เราหน้ามุ่ยแปลว่าเราง่วงนอนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไปตรงกับคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นที่พูดว่าเนมุย เนมุยเนมุยนะคะ ก็แปลว่าง่วงนอนนั่นเอง ก็ให้ทุกคนนะคะจำง่ายๆว่าเนมุยก็คือง่วงนอนค่ะ ก็ขอให้คลิปนี้มีประโยชน์กับทุกคนนะคะ พูดมาหายใจเลยอะเหนื่อยอะไปนอนก่อนนะ เนมุยแล้ว บ๊ายบาย